สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับมาดูคลิปนี้นะ เมื่อกี้นี้คำนวณผิดไปก็เลยอัดใหม่ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์ปักหลักสองตัวล่างเก้าชุดตรงใหม่ วงเล็บว่าใหม่ด้วย เพราะว่าของเก่านั้นนะคะ ในงวดที่ผ่านมา ของเก่า นี่นะ จากงวดที่ออกเก้าเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่เนี่ย เราคำนวณได้เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าหก เก้าเจ็ดมาบนแทน แต่ว่าหลักสิบล่างถ้าใครจะนำไปใช้ก็ยังคงใช้ได้ นะ แต่ว่าครั้งนี้ดิฉันปรับหลักสิบล่างใหม่ โดยใช้หลักสิบบน บวกกับหลักหน่วยบนสองครั้ง หนึ่งบวกสองบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสามก็ได้เก้านะ หลักหน่วยเราใช้หลักหน่วยบนสองครั้ง สองบวกสองได้สี่ เดินหน้าไปห้าหก จับคู่เซตความจริงแล้วจะต้องจับเป็นห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก หกสี่ หกห้า หกหก เก้าสี่ เก้าห้า และเก้าหก ออกสองศูนย์สองและหกหก ดังนั้นก็มีหกหก มาตำแหน่งสิบหน่วยล่างของงวดต่อมา ทีนี้เรามาดู ศูนย์บวกสองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยบนสองครั้ง สองบวกสองได้สี่ เดินหน้าไปห้าและหกนะ เราจะคุยกันตอนท้ายคลิปวิดีโอถ้าหากมีเรื่องคุยนะคะ เผื่อว่าบางคนไม่อยากฟังก็จะได้ปิดคลิปเมื่อจบการคำนวณ ห้าสี่ ห้าห้า และห้าหกนะ แปดสี่ แปดห้า แล้วก็แปดหก อันนี้จะได้เก้าคู่ชุดดังนี้ ออกอะไรในงวดต่อมาขออนุญาตเลื่อนขึ้น สี่สี่หก และสี่สี่ สี่สี่หก และสี่สี่ ก็มาล่างแถมบนด้วยนะคะเนี่ย แถมบน มาดูกันต่อ หลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนสองครั้ง สี่บวกหกบวกหกเป็นสิบหก ใส่หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสามก็ได้สิบใส่ศูนย์ หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยบนสองครั้ง หก หก สิบสอง หกบวกหกเป็นสิบสอง ใส่สอง เดินหน้าไป สาม สี่ ถ้าหากเราจับคู่เซตตามสูตรสมการก็จะเป็น หก สอง หก สาม หก สี่ นะคะ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ถัดมาออกอะไรคะ เก้า ห้า หนึ่ง และหก สาม เก้า ห้า หนึ่ง และหก สาม หก สาม ก็มาสองตัวล่างของงวดต่อมา ทีนี้เรามาดูกันต่อนะ ฝากพิจารณาไว้ในอ้อมใจ แต่มีวิจารณญาณที่ดีในการรับชมและสติในการรับชมนะคะ หลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนสองครั้ง ห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด พักไว้ หลักหน่วยล่างหลักหน่วยบนสองครั้งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองก็เดินหน้าไปสาม สี่มา เรามาจับคู่เซตดูซิเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ห้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ออกอะไรคะ เก้าเก้าศูนย์และหนึ่งสี่ เก้าเก้าศูนย์และหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ ก็มาสิบหน่วยล่างของงวดต่อมา ดูต่อค่ะนะคะ หลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนสองครั้งเหลือแค่เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามนะ ถัดมาหลักหน่วยหน่วยล่าง หลักหน่วยบนสองครั้งนะคะ ไม่มีค่าก็เป็นศูนย์ เดินหน้าไปหนึ่ง สอง จับเซตตามสูตร เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง อ่ะ สมการเพียงเป็นแค่ตัวเลขที่คิดค้นขึ้นเพื่อทดสอบสถิติในอดีตในวิธีการในการคำนวณเดียวกันนะคะ ดังนั้น ที่มาในอดีตไม่ได้หมายความว่าจะมาในอนาคต เพราะว่าอนาคตยังเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ดังนั้นรับชมมีสติด้วย อ่ะ ก่อนที่จะรับชมงวดต่อไป สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก หลักสิบล่างใช้สูตรคำนวณเหมือนกัน หลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนสองครั้ง เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก สิบหกบวกเจ็ดได้ยี่สิบสาม นะ ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด หลักหน่วย นะคะ เราใช้หลักหน่วยบนสองครั้ง สอง เจ็ด สิบสี่ สิบสี่ ใส่สี่นะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ใส่สี่ เดินหน้าไปห้า หก อ่ะ ทบทวนนะคะ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดได้ยี่สิบสาม ดิฉันใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด แล้วก็เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ใส่สี่ เดินหน้าไปห้า หก จับคู่เซตตรงตามสูตรได้สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ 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 ห้า สี่ หก นะ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า และเจ็ด หก อันนี้คือผลลัพธ์ของการคำนวณ ดังนั้นรับชมอย่างมีสติและวิจารณญาณที่ดี อ่า อ่ะ เดี๋ยวนี้เรามาคุยกัน คุยสเปเฮระไปเรื่อยเปื่อยนะ บ้าๆบอๆตามสไตล์ของดิฉันนะคะ อ่ะ บ้าบอหรือไม่นะคะ สติดีหรือไม่นะคะ ถ้าวิปลาสกว่านี้ก็คงจะไปที่โรงพยาบาล ตอนนี้ก็ยัง พอดูๆไถๆอยู่ในสังคมได้นะ <laughs> ปั๊มปั๊มเป๋อๆบ้างเป็นบางเวลาเนาะ วัน อ่า เดี๋ยวนะ เมื่อวาน เมื่อวานเป็นวันที่ห้า เป็นวันพ่อใช่ไหม อ่า หลายท่านก็คงจะไป โอ้ คนเยอะนะ ตอนแรกดิฉันว่าดิฉันจะไม่ไปไหน เพราะว่าคนเยอะ ดิฉันก็ไปดูหนังมารถติดแน่นมาก แล้ว อุบัติเหตุเยอะมาก คืออุบัติเหตุใน ใน ใน ในเมืองกรุงมันจะไม่มีอะไรเยอะเท่าไหร่ อย่างมากก็แค่ชนดากกัน ชนดากกัน ตั๊บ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  เนี่ย สี่ห้าคัน <laughs> <laughs> คือไม่มีใครยอมใครอะนะ โดยมากก็จะเป็นแบบนั้นนะ ดังนั้นเนี่ย สัง อ่า สมัยนี้เนี่ยจริงๆแล้วดิฉันว่าอารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ ที่น่ากลัวนะ เพราะว่าอะไร สังเกตดูเถอะนะ อืม คุณขับรถถนนน่ะ ไม่มีใครยอมใครหรอก จริงๆนะ ดิฉันเห็นแล้ว เพราะฉะนั้น เราจงขับอย่างระมัดระวังไว้ ไม่ใช่ว่า โอ้โห ถนนโล่งนะคะ แม้ใส่เต็มพิกัดเลยไม่ได้นะคะ รถก็ออกตอกทอกซอกซอยนะ บางทีมาเนี่ย เยอะนะ มอไซค์ก็เยอะ รถพ่วงก็เยอะ รถบัสก็เยอะนะ แถวดิฉันเนี่ย เยอะหมดไปหมดเลย วุ่นวี่วุ่นวายเลยนะคะ ถนนก็ซ่อมนะคะ โอ้ นะคะ เจอปัญหาหน้าฝนเนี่ยน้ำฝนตกอีกนะ น้ำขังอีก โอ้ นะ ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะ อืม อันนี้แหละเขาเรียกว่าความทุกข์อย่างหนึ่ง อ่า เดี๋ยวฉันจะบอกให้เนี่ย ทุกข์ อย่างเงี้ยก็ทุกข์ เออ บางทีมันก็ทุกข์กับอย่างนี้แหละ บางทีไปไปเรากะเวลาไว้แล้วจะไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ย จะถึงเวลาเท่านั้นเท่านี้ ไม่ถึงสักทีติดอยู่นั่นแหละ ก็ทุกข์นะ นั่งบ่น บางทีเนี่ย โอ้วันนี้เรากะแล้วนะ ช่วงเวลานี้มีคนออกหรอกนะคะ โอ้นะ ไป มันต้องโล่งแน่ๆนะคะ มันก็ไม่แน่เสมอไปออกไปรถติดนะคะ โอ้ยวกกลับก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเป็นทาง ทางวันเวย์ <laughs> ไปแล้วก็ต้องไปใช่ไหม เออ ไปแล้วก็ไปเรื่อยๆ อย่างสมมุติดิฉันเคยนะ คุณเคยขึ้นทางด่วนแล้วหลงไหม หลงทางลงไหม โอ้โห คุณผู้ชม ทรมานสุดๆนะคะ ยาวไป ยาวไป <laughs> ยาวไปนะคะ ขึ้นลง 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 <laughs> ไปถึงบ้านสักทีนะคะ โอ้ยนะคะ หวังว่าจะกลับถึงบ้าน ตอนนั้นไปต่างจังหวัดมาเนาะ ทีเนี้ยเวลาทาง ทางแยกอ่ะ เขาก็จะมีว่า ดิฉันก็ต้องแยกมาทางชลบุรีทางอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ที่ออกจะออกมาทาง เขาเรียกว่าทางมอเตอร์เวย์ ทางวงแหวนทางอะไรเงี้ย มันเลยอะสิ ทีนี้ก็เข้า เข้า เข้าในตัวกรุงเทพ ทีนี้ก็ขึ้นทางด่วน อีกขึ้นทางด่วนนี่จะลง จะลง จะลงทางแล้วนะ เรา เรากะแล้วนะว่าเราจะลงตรงไหนนะ เสร็จแล้วมันต้องโค้งมาทางนี้ ถ้ามาบางนาเนี่ยมันต้องโค้งมาทางนี้ ทีนี้เนี่ยเลยค่ะ อีตรงแยกกันเลยไปอีกนะคะ โอ้ยตรงไปตรงไปไอ้แยกที่สองก็ตรงนะคะ แยกที่สองก็เลย โอ้เลยไปเลยไปเลยทีนี้หาทางบกนะคะ โอ้โห วันนั้นนี่ทรมานมากเลยนะ อย่าหลงอยู่ในเมืองกรุงน่ะ ป่านขับจาก จากเราเนี่ย ไปโคราชได้นะ <laughs> คือแบบ ปวดหัวนะ เออ อันนี้ต้อง ต้องพูดตรงๆเลย เวลาไปไหนมาไหนเนี่ย เวลาจะถึงทางแยกอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้นะ ดิฉันจะ ดิฉันจะเตือนสติตัวเองนะ จะขับช้าๆ แล้วก็คีปเลนนะคะ คีปเลนไว้รอเลยนะ คีปเลนไว้รอแล้วขับช้าๆ จะได้เบี่ยงถูก ถ้าไปผิดนี่ผิดยาว ยาวไปเลยนะคะ ขึ้นทางด่วนปกติแล้วเนี่ย เวลาเรา เราเป็นเทศกาลอะไรเงี้ย เรามาทางอันนี้ปกติเนี่ย เขาจะมีว่าช่วงเทศกาลเนี่ยฟรีใช่ไหม อ่า ฟรี ผ่านฟรี ไอ้นี่ขึ้นทางด่วนน่ะ ขึ้นเนี่ยเสียเงินยังไม่พอนะ ขึ้นผิดอีกนะคะ โอ้โห สองเท่าสามเท่าเลย <laughs> ไปยาวเลยนะ ต้องบอกตรงๆเลยนะ อ่ะ แคปเจอร์นะคะ สูตรคำสมการอันนี้เรามาคุยกันนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าจะใกล้ช่วง ช่วงปลายปีแล้วเนี่ย แน่นอนว่าหลายท่านอาจจะต้องกลับต่างจังหวัด น้อยนักที่จะไม่กลับ เพราะว่าโควิดเนี่ยเขาก็จะเริ่ม เขาไม่รู้นะ บางที่นี่ฉัน ดิฉันเห็นข่าวเขาบอกว่าระบาดนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ฉีดยาอะไรเพิ่มเติมแล้ว ถ้าต่อให้เขามีให้ฉีดฟรีดิฉันก็ไม่ฉีดนะ ในส่วนตัวไม่ฉีดละ ไม่ฉีดอะไรทั้งสิ้นปล่อยมันค่ะ ปล่อยเป็นไปตามธรรมชาตินะ เป็นก็รักษาแค่นั้นน่ะ แต่ว่าก็ยังคงใส่หน้ากากอนามัยอยู่ ทุกวันนี้ดิฉันก็ใส่อยู่ ยิ่งไปในช่วงคนที่เยอะๆ เมื่อวานนี้ไปดูหนังคนก็เยอะ เวลาจะกินก็เปิดปากออกนะ กินป๊อปคอร์นกินน้ำ เวลาจะ เวลากินเสร็จก็ปิดนะคะ เออ เพราะว่าคนเยอะไง ใน ในโรงหายใจ เสร็จแล้วก็คนเดินก็เยอะ เพ่นพ่าน อะไรเยอะแยะกันเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยป้องกัน เราต้องป้องกันเราเองอะ ถ้าเกิดเราประมาทนิดเดียวอะ บางทีเศษเสี้ยวของตรงนั้นแหละ มันก็จะนำพาโรคภัยมาหาเรา เพราะว่าโรคมันไม่ได้หายไปไหน มันก็ยังคงอยู่ เพียงแต่ว่า ด้วยว่าภูมิต้านทานของคนเยอะขึ้น คนภูมิต้านทานของคนมากขึ้น เพราะว่าเคยเป็นกันมาบ้างแล้ว หรือว่าเราเคยมีประสบการณ์ไม่ตื่นตระหนก นะ เรารู้ว่าอย่างดิฉันที่เคยเป็นมา ดิฉันก็จะรู้ว่าอาการมันเป็นแบบไหนแบบไหน ถ้าสมมุติว่าอาการช่วงแรกๆเป็นอย่างไร ก็ต้องรีบรักษาทันที มีไข้มีอะไรต้องรีบรักษาเลย น้ำมูกน้ำไอ อ่า หรือว่าปวดเจ็บคอเนี่ย เจ็บคอกับเสลดเนี่ยสำคัญนะโรคนี้ โรคโควิดเนี่ย จะต้องรีบเลย โดยด่วนนะคะ รีบรักษาโดยด่วนนะ ถ้าว่าเสลดบรรเทากับอาการไข้บรรเทาโอเคนะคะ สำคัญก็คืออย่าให้มีไข้ อย่าให้มีไข้ มีไข้ต้องให้รีบลดให้รีบหายทันที แล้วก็อย่าให้มีเสลดมาก เพราะเสลดน่ะจะลงไปปอด และทำให้เราหายใจไม่สะดวก เสลดเราต้องซื้อ ซื้อยาเขาเรียกว่าละลายเสมหะอะไรมากินเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสั่งตามคำสั่งของแพทย์อีกทีนะ แต่ส่วนมากดิฉันชอบแบบว่าชอบกันกันชอกออกมา เขาเรียกว่ากันชอก แต่เวลาดิฉันกันชอกจะไม่มีเสียงนะ เป็นเหตุที่จะทำให้คนในครอบครัวจะไม่รู้ว่าดิฉันเป็น <laughs> แต่เขาจะรู้อีกทีนึงก็คือว่ากระดาษทิชชู่เยอะนั่นแหละ ถ้าหากกระดาษทิชชู่เนี่ยหมดเป็นแถวแถวแถวนั่นแหละ ใช่ เพราะว่าดิฉันกันชอกอ่ะ ดิฉันจะเอากระ คุณใครทำเป็นอ่ะ กันชอกแบบไม่มีเสียงนะ คุณ ดิฉันทำเป็นนะ ดิฉันจะปิด เสร็จแล้วดิฉันก็เหมือนกับหายใจเข้าลึกๆอ่ะ เสร็จแล้วก็ทำเป็นแบบเหมือน เหมือนคอที่จะ จะอ้วกออกมา แต่ไม่มีเสียงอะ ก็ อย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เสลดอ่ะ มันก็จะออกมา แล้วเสร็จแล้วดิฉันก็ใช้กระดาษทิชชู่ปิดซับบ้วนออกเลยนะ อันเนี้ยดิฉันจะไม่แบบ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำยังไงนะคะว่า <laughs> อ่ะนะ เดี๋ยวคุณจะว่าดิฉันไม่เต็มนะคะ ดิฉันก็ทำไปเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะ บางครั้ง บางครั้งใครพอใจก็ต้อง ก็ ก็แล้วไปนะ ถ้าใครดูแล้วมันไม่งาม ดิฉันต้องขอประทานอภัย ดิฉันสาธิตให้รับชมเพราะว่าไม่เห็นหน้า <laughs> ไม่เห็นหน้าจึงทำได้อะ แคปเจอร์นะคะ หลักสิบล่าง หลักหน่วยล่าง อันนี้เป็นหลักสิบล่างใหม่นะ ความจริงแล้วหลักสิบล่างเก่ายังคงใช้ได้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนสองครั้ง สมมุติหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนสองครั้งก็เป็นศูนย์บวกเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่ก็จะใส่สี่นะ สี่แล้วก็แปด แปดแล้วก็บวกสี่เป็นสิบสอง สี่แปดสอง สี่แปดสอง หลักสิบล่างเก่าได้สี่แปดสองดังนั้นจะชนตรงนี้คือเลขสี่อันนี้ดิฉันก็ไม่ทราบนะบางทีความชนก็ทำให้มันดับได้นะ ขอบพระคุณที่รับชมขอประทานอภัยนะถ้าหากไม่สุภาพหรือพูดจาอะไรที่ไม่ดีขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีน้ำใจมารับชมและขอบคุณทุกคนที่ยังคงติดตามสวัสดีค่ะ